ทายพี่งามตาได้นะคะ มีพี่ประหยัดอยู่ด้วยนะคะ มีพี่ประหยัดด้วย มีพี่งามตาด้วยนะคะ มีคุณจอยมาลีด้วยนะคะ สวัสดีคุณจอยจากชัชวานด้วยค่ะ เข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้นะคะ ไปอาบน้ำมาค่ะ โอเคค่ะยายแตนตามสะดวกเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณดอกผักบุ้งมนน้องภูจากพี่จันยานะคะ สวัสดีคุณงามตาจาก พี่กบค่ะ สวัสดีคุณประหยัดจากพี่กบนะคะ สวัสดีพี่วิไลวันจากคุณงามตาค่ะ ไม่เป็นไรด้วยค่ะ เข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้นะคะ จับไม้จับมือกันค่ะ เราก็ creator เหมือนกันนะคะ ทักทายจับไม้จับมือกันค่ะ เนี่ยค่ะจากที่นี่แต่ไม่ค่อยมีนอกจากว่าซื้อกินอย่างเดียวนะคะ หรือว่าทางเพื่อนๆต่างจังหวัดส่งมาให้อะไรเงี้ย หรือว่าเราสั่งซื้อจากทางต่างจังหวัดช่วงแรกๆนะคะ แต่พอไปเรื่อยๆเราก็เริ่ม เก่งขึ้นนะคะเริ่มพูดเก่งขึ้น เริ่มทักทายเพื่อนๆได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ จากแม่ไพวันค่ะ สวัสดีน้องหมูจากแม่เอกกัลยาค่ะ ยินดีต้อนรับพี่กบภูสนิสาด้วยนะคะ สวัสดีภูสนิสาค่ะ สวัสดีค่ะพี่กบนะคะ จากพี่ประหยัดค่ะ สวัสดีคุณใจใจคนสวยล้านวิวจากพี่โชติดา6หลัก ชั่วโมงมาหมดแล้วค่ะ สวัสดีน้องส้มค่ะ สวัสดีพี่ปิยพรค่ะ สวัสดีพี่วิไลวันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังส่งอร่อยนะ ถ้าได้กินอ่อนๆนะคืออร่อยตอนนั้นที่ส้มกินเมื่อสมัยนานแล้ว น่าจะเป็นส้มไปเจอแก่ ส้มก็เลยแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่อร่อย แต่อันใหม่ ยินดีต้อนรับคุณพรประภาด้วยนะคะ เข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องคะคุณจอยผ่านหรือยังคะ คุณจอยได้ขึ้นไลฟ์บ้างไหมคะยินค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เอจากคุณครูใจใจนะคะ ยินดีต้อนรับทั้ง9ล้านดวงตาสวยๆเลยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สมุทรสาครค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพ่อใหญ่วิจิตรนะคะ จากพี่ประหยัดค่ะ สวัสดีค่ะน้องส้ม สวัสดีแม่ไพวันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งของอร่อยมาให้กินนะคะ ขอบคุณนะคะแม่ ค่ะ สวัสดีค่ะน้องภูจากคุณครูใจใจค่ะขั้นครูใจด้วยค่ะ
แกงเห็ดมาด้วยนะคะแกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ค่ะจากคุณแม่ไพวันประเสริฐศรีจากมุกดาหารนะคะที่ ส่งตรงมาให้เราได้ทานนะ
คุณอรัญญาจากแม่พัชรินนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีน้องภูมินจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะ ได้เลยค่ะยินดีต้อนรับมาดามแตนแสงอาทิตย์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะซอซอ เรียกน้องส้มเหมือนเดิมเหอะเขินๆยังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นคือ ก็จะได้กินเนาะแต่ทางบ้านเราจะไม่มีส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมค่ะ จากพี่จันยาค่ะสวัสดีค่ะพี่กบจากน้องภูมินค่ะสวัสดีน้องภูมินจากพี่วิไลวันค่ะ สวัสดีพี่ไพวันจากพี่โชติดาไปทักทายส่งกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีครับคุณจอยมาลีจากน้องภูมินค่ะ สวัสดีค่ะน้องปุ๊ จากแม่ไพวันค่ะสวัสดีค่ะเยรินคนสวยจากคุณครูใจใจค่ะ ตรงนะคะพี่ประหยัดบอกว่าสระแก้วไม่ตกเลยนะคะสวัสดีพี่เอจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะสวัสดีค่ะคุณประหยัดจากแม่เอกกัลยานะคะแชร์ให้ซอส้มด้วยพ่อใหญ่ <laughs> ใช่ใช่ คุณนพคุณสวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะ ยินดี
แกงเห็ดมาด้วยนะคะแกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ค่ะจากคุณแม่ไพวันประเสริฐศรีจากมุกดาหารนะคะที่ ส่งตรงมาให้เราได้ทานนะ
สวัสดี ยินดีต้อนรับพี่ประหยัดเข็มจรูนด้วยค่ะวันนี้น้องมีแกงหน่อไม้นะคะแกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ค่ะ <coughs> สวัสดียายนีจากมาดามแสงอาทิตย์จ้าใครยังไม่ส่งกัน จะบอกว่าที่ได้มาเนี่ยคือเอาแม่ปรุงรสมาให้เสร็จแล้วนะคะแค่เรามาเติมเห็ดของแซ่บเลยค่ะ ครบเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวส้มจะขอตัวลงไลฟ์แล้วค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนมากเลยจากแม่ลินค่ะสวัสดีพี่ลินจากพี่กบนะคะสวัสดีพี่วิไลวันจากพี่นุ้ยปิยพรค่ะสวัสดียายลินจากพี่จันยาค่ะสวัสดีน้องกบจากพี่วิไลวันค่ะ ยินดีต้อนรับยายอัมพารดาค่ะ โมงเลยนะคะ นั่งไลฟ์3 ชั่วโมงอะ <laughs> คิดดู ทุกคนในห้องนี้สวัสดีค่ะพี่ลินจากพี่โชติดาค่ะทักทายเพื่อนๆจากคุณดอกผักบุ้งมนมนนะคะเพื่อนๆทักทายคุณดอกผักบุ้งมนมนด้วยนะคะแวมแกงที่แม่วันส่งมาให้นะคะ แล้วก็น้ำก๋วยเตี๋ยวก็คือเดี๋ยวรอพี่หนึ่งนะคะพี่หนึ่งเขาไปรับลูกสาวเขานะคะเดี๋ยวพี่หนึ่งเขาจะมา ไม่เป็นไร ครับน้องภูมินจากพี่อมพรค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะมากินตำบักฮุมเฮิมใครได้ไม่ได้ไลฟ์ยาวถึง3 ชั่วโมงอะค่ะ ลองดูค่ะลองดูนะคะ ยินดีต้อนรับคุณอรัญญา ยินดีต้อนรับคุณอรัญญาจิตเย็นด้วยค่ะเข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้นะคะเราเจอกันที่ห้องค่ะ สวัสดีน้องเอกัลยาจากพี่โชติดาค่ะคุณยายอำสวัสดีครับจากพยาวิจิตรค่ะ ยินดีต้อนรับคุณไลบ้างไหมคะ บอกเวลาเพื่อนๆได้เลยนะคะ อาจจะได้ไปส่งกำลังใจให้กันค่ะยินดีต้อนรับพี่งามตาด้วยค่ะโมงเลยนะคะ นั่งไลฟ์3 ชั่วโมงอะ <laughs> คิดดู ทุกคนในห้องนี้ แอบมองเวลาค่ะ สวัสดีน้องภูมินค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรค่ะ มีชัชวานด้วยค่ะเข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้นะคะไปอาบน้ำมาค่ะโอเคค่ะยายแตนตามสะดวกเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณดอกผักบุ้งมนต์นะเนี่ยอาสมอ่านถูกนะคะ <laughs> สวัสดีครับพี่สาวคนสวยสวัสดีจ้าสวัสดีน้องกรุงนะจ๊ะน้องชายไม่ได้เปิดโหมดนะคะน้องชายนพได้เลยค่ะยินดีต้อนรับมาดามแตนแสงอาทิตย์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะซอซอ เรียกน้องส้มเหมือนเดิมเหอะเขินๆยังไงก็ไม่รู้ เอาวันนี้พี่นุ้ยขึ้นตอนกลางวันไปแล้วใช่ไหมคะสวัสดีค่ะพี่วันจากแม่เอกกัลยาค่ะสวัสดีค่ะน้องเอกจากแม่พัชรินค่ะพี่อมพรจากพี่กบค่ะสวัสดีค่ะคุณดอกผักบุ้งจากพี่อมพรค่ะ ขอบคุณทั้ง15ล้านดวงตาเพื่อนจากจังหวัดอื่นๆนะคะนอกเหนือจากจังหวัดของเราเนาะเราก็เลยได้เพื่อนได้มิตรภาพดีๆไปด้วยต้องขอบคุณ Facebook ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณงามตาด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับคุณงามตานะคะสวัสดียินดีต้อนรับพี่งามตาเพื่อนๆแอบมองเวลาค่ะ สวัสดีน้องภูมินค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรค่ะ มี ระหว่างที่รอเพื่อนๆนะคะเราก็จะทาน แกงหน่อไม้ค่ะ นี่เลยใส่เห็ดเผาะนะคะแต่ว่าเห็ดเผาะมาขายอีกทีหนึ่งทางบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะคะจะไม่ค่อยมีที่เขาไปป่าไปเก็บเห็ดกันไปเก็บหน่อไม้กันอะไรสวัสดีทุกคนรอบห้องจากแม่ไพวันค่ะสวัสดีค่ะคุณจอยจากแม่พัชรินนะคะคุณจอยขึ้นไลฟ์ช่วงไหนก็ บอกเพื่อนๆได้นะคะเพื่อนๆจะได้ค่ะแต่ว่าไลฟ์ทุกวันนะคะเมื่อก่อนนะ2 ชั่วโมง นะคะบางคนเนี่ยพ่อใหญ่ศรีอ่ะ พ่อใหญ่ศรีพ่อใหญ่วิจิตรนะคะเคยถึง3 ชั่วโมงยังเนื้อยังสดอร่อยอยู่เลยค่ะ พี่จันยาก็3 ชั่วโมงนะคะ ยินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะน้องจอยจากแม่ไพวันค่ะ สวัสดีค่ะพี่ใจจากคุณครูเอยจากเอาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะพี่ใจจากน้องภูมิ ยินดีต้อนรับคุณพรประภาด้วยนะคะ เข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องจากคนที่พูดไม่เก่ง อ่านคอมเมนต์ไม่เก่งนะคะ ก็กลายเป็นคนพูดเก่งนะคะ ขึ้นมาทุกคนเลยนะคะ คุณนะคะโพสิตนะคะนามสกุลเดียวกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ คุณดอกผักบุ้งสวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะ ยินดี